ตัวนี้เตรียม ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ สวัสดีครับพี่น้องผม มาอยู่ในช่องมินิคนหลังคันนะครับ เมื่อนี้พามาลงทะเลนะครับ มาลงทะเลนะครับ หมายปราบเซียนนะครับ นี่เขื่อนถ้ำแข้ ตะการนะครับ มาชมกันนะครับว่าสิมานบอนะครับมือนี้ ตะการนะครับ ลุ้นมาชมกันนะครับว่าสิมานบอนะครับไปลุ้นกันครับโอเคครับ ไปครับไปลุ้นกันครับว่าจะหมานบอนะครับมือนี้ มาตรฐานครับมาตรฐาน เป้าหมายอยู่ข้างหน้านะครับ เอาละครับออกแล้วนะครับ ลุ้นกันนะครับว่าสิมานบอครับ go go go
โอ้ปลา
มาฮอด หมายนะครับ จากการขับเรือมานะครับเรามาถึงหมายแล้วนะครับพี่น้อง จุดแลนด์มาร์กนะครับอำเภอตะการนะครับ
เอาบ่เอามองไหน
อีกกันไปอีกกัน
เอามองไหน จอดบอกเด้อ
ครับ
แผนบ่
ปิดเบรกในติ
ก็ บอกเนี่ย โอ้ยังอยู่มา
นะครับลูกน้องดันแล้วครับของใหญ่ว่าซั่น
เอาสวิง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 
หัวอีกหัว ยกขึ้นก่อนยกขึ้นโอ้ โอ้วีโตวีอากิเบอร์เก็บ
ไอ้กิบกู ไปกองเหงื่อ
มาแล้วครับพี่น้องโตฟรีครับ ขีดทั้งปากล่างที่ไหน
โซ่นะโซ่นะ
ไปเดี๋ยวเอาไหม
มาแล้วมาแล้ว ผู้บ่ได้ฟ้ารอ ครับเจ้าของมันอยู่ครับ เก็บเก็บเก็บมาฐานมาฐานเอาละครับนะครับเอาละครับ
มีไส้ ไส้ครับ
มาอีกแล้วครับหนึ่งเต็มใส่สวย
โอ้ฟรีไปยังนี่
ใส่สวยมากอีกแล้วครับพี่น้อง
สุดยอดสุดยอด
ยังงามๆเลยที่
เดี๋ยว
แล้วครับมาแล้วครับ
อยู่แถบบรุษตัวนี้
มาแล้วครับ
นี่
อุ
แก้วครั้บแก้ว
ยมาทานมาทานมาสั้น ยักษ์ไงมาสั้น
เอาอีกแล้ว
ยักษ์ใหญ่มาอีกแล้ว
เฮ้ย
ใสสวยมาอีกแล้วครับผม
เฮ้ ย ของแท้เว้ยหัวเรือเฮานี่ หัวเรือหมานขนาดเลยครับ
นั่งลงนั่งลง ลงไงตีผู้ตากไง โอ้
โอ้ยใส่งามเลย
ย
ไม่รู้ทัน
มันจะรุดแล้วมันจะรุดแล้วคิปเปอร์นี่
ไป
เตอโชว์กัน
โซ่
มาทาน แก้ว
ของแท้
ใส่ตักอยู่บ่ใส่ตัก ใส่ตักอยู่บ่ยกขึ้นมา
โอ
โอ้
ใส่งาม
้ใส่สวยอีกแล้วต้นหนึ่งพี่น้อง
เอาอีกแล้วตัวปลายสาม
ยกขึ้น
ไม่รู้แหละ
ยกขึ้นอีกบ่เห็น
ออกแล้ว
สุดยอดสุดยอด มือนี้เป็นมือกล้องนะครับมือนี้ โอเคครับ ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่
เอาแล้วต่ำเอาแล้วต่ำเอาแล้ว
ได้เลย
สวิงเตรียม
เดี๋ยววิ่งให้เธอเนี่ย หัวของแท้เนี่ย
ใหญ่ครับตัวนี้ อุ้ยเป็นโล
โอ้ยโอ้ย
ไหนดีดีดีตัก
โอ้
โอ้
ย ตัวพี่
ดันโล
แท้แล้วตัวนี้
คีเปอร์
ดันโลดันโล ออดตัวนี้
ใหญ่กูของแท้อีหลีตัวนี้
ขี่ปลาก่อน ดันโลครับพี่น้อง ออด
สุดใหญ่ดีวะ
มาทานมาทาน
เอากล่องนี้นะกล่องนี้นะเออ
ครับ ก็รวมนะครับวันนี้ เพิ่งพักเที่ยงนะครับ โอ้สวยๆนะครับ พี่น้องมาแต่เพิ่นแต่มาแต่ฟังเล่านะครับ หอบปลาหอบของมานะครับ โอ้ นะครับเงาวานะครับ เงาวาตัวนี้ นานาตกปลาในเขต จังหวัดอุบลน่าจะรู้กันนะครับนั่นครับเป็นหอไอเฟลนะครับ ไม้บุอือนะครับ นั่นละ กับผลงานเท่านะครับมือนี้ ขึ้นมาถึงขึ้นมาถึง
ก่อนสำเร็จ
โอ้ผลงานเท่านะครับ ใส่บักเขียงนะครับ ครับนะครับพี่น้อง โอ้ยลงพี่น้องเอ้ย ลงผงนัว กระสุดตัวนั้นแล้วปล่อยปลาเห่าหวาน ใส่กระกัวนะครับ พริกนะครับ
ตอนนี้มินิกำลังก่อยปลานะครับ
หลงพงนัวพี่น้องเอ้ย
ซื้อมาอย่างดีนะครับ
ฮะ
แต่ว่าเอาไปใส่รถมอไซค์ไว้ลืมมาลงนะครับฝ่าหลาย
แม่งตัวนี้น้ำตาลนี่
น้ำตาลลงมาดิ แสบคือเก่าหิวเอานี่ ปลาแดกนี่ไม่ใหญ่หยังนี่เอาไปโดด นี่ปลาแดก
ใส่น้ำตาลเทียนนะครับพี่น้องจังหน่อย โอ้ยก็บ่เสียบแล้วเนาะ เสียบแล้วพี่น้องเอ้ย
แสบคือเก่า จำพ่อ
ปลาแดกนะครับ ปลาแดกสงสัยจะเป็นของพ่อใหญ่เนี่ยก็ พ่อใหญ่บิดาเลยเนี่ย
โอ้ พระบิดา <laughs> ปลาแดกพระบิดา
ปลานะครับจังหน่อยนะครับใส่ร้ายนะครับ
บ่ายโมงพอดีกินข้าวแล้วลุยนะครับ
นี่นะครับคนนะครับยังมาไกลๆนี่ดี โอ้ พี่น้องเอ้ย พอที่เสียบเสียบ สู้กิน ลืมผงสูตรรสมาหอดเครื่องเลยพี่น้องเอ้ย
แล้ว
สิเบิ้ง จางเยียบ
จาง
จางพี่น้อง จริงยังมาสุดยอด
อืม
อันน้ำมันได้เสร็จ
อ่ะพอละ อาจจะแซ่บเหมือนกันครับ พี่น้อง เมนูง่ายๆต้มปลา ดีๆดีๆ อย่ากดมันใส่อย่ากดมันใส่มันแย่
ตักเอาเอ๊ะ
พี่น้อง
ตักออกครับ
ต้มปลากับก้อยปลาพี่น้อง
เดี๋ยวเนี่ย
เขามา ครับผมมาครับพี่น้องเข้านำกันครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว ปลา ปลานะครับ
ครับแม่นปลาสลิดครับ
มีหยอดปลาสลิดมันว่า อ่ะให้ปูก่อนคำแรก ไอ้ปูเอ้ย บ้านพาอยากหากินมันหมานเด้อ เขานำกันเด้อบ้านเนี้ย ไอ้ปูกินนะ ต่อไปก็ลงอีกนะครับว่า ครับมา เขานำกันแซ่บๆครับ บรรยากาศ ริมเขื่อนนะครับ โอเคครับอ่ะครับกินข้าวนำกันครับ ยังไงครับผม ยัด
เรียบร้อยครับก้อยปลาเขามา นี่ ต้มปลา
สุดนอนครับ
ไก่ ปลาสลิดซีนหลอดครับผม
โอ้ขากตายหิวเขาวะ โอเคครับผม แถมกันครับ
ครับปลาครับโอ
ครับผ้ม
ย
ได้เวลาจบคลิปนะครับ
นี่ก่อน นี่ก่อนกันแหละ
ปลารวมนะครับเมื่อนี้อ้าวสู้นะครับ
บ่ธรรมดาครับนัก
สุดยอดนะครับเมื่อนี้
เกินหาแล้วอยู่มีปัญหาแล้วผมเป็นยังไง
มีแต่แม่ใหญ่ๆนะครับเมื่อนี้ ถือว่าหมานนะครับพี่จะ เพื่อห้าวดีไปได้นะครับเมื่อนี้ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเหี่ยวปลาขึ้นเนี่ย
ผม
เหี่ยวปลามาโซ่เนี่ย
ปลาเปีย
มาทานตัวใหญ่นะพี่ตัวใหญ่พี่เอ้ย
โทษ
มาทานครับพี่น้อง
ตีใหญ่
พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ของเขานี่